สวัสดีค่ะ แจมค่ะ รับบทเป็นฟาค่ะสำหรับบทตัวของฟารินะคะ ต้องบอกว่าเป็นผู้หญิงที่เข้มแข็งแล้วก็แกร่งมาก แล้วก็ในเวลาเดียวกันเนี่ยเขาก็เป็นคนที่ค่อนข้างอ่อนไหวง่ายมากๆ ต้องบอกว่าเหมือนมีความเป็นผู้หญิงสูงมาก เป็นบทที่ค่อนข้างเล่นแล้ว ไมเกรนขึ้นเลยอะปวดหัวมาก เรื่องราวชีวิตของเขาค่อนข้างที่จะยิ่งกว่าละคร ฉากที่สะเทือนใจที่สุดเป็นฉากตอนที่ฟาริกำลังจะฆ่าตัวตาย มันเป็นโมเมนต์ที่เหมือนช่วยชีวิตเราเอาไว้ พ่อส่งไลน์มาหา อุ้ยคิดถึงจังเลยถ่ายรูปกับหมา โดยที่เขาไม่รู้หรอกว่าเรากำลังที่จะฆ่าตัวตาย
พี่รักฟานะ พี่รักมากก็เลยหึงมากไง ฟาอภัยให้พี่นะ ฟา ฟา พี่สัญญานะ ครั้งนี้จะเป็นครั้งสุดท้าย
ปล่อยนะทำอะไรอ่ะ
อยู่นิ่งๆ
จะทำอะไรอ่ะ เอ๊ะจะทำอะไรอ่ะ อยากบอกกับทุกๆคนนะคะ ที่กำลังมีช่วงชีวิตที่ย่ำแย่หรือว่าผ่านอะไรเรื่องร้ายๆมา ถึงแม้ว่ามันจะนานยาวเป็นกี่วันกี่เดือนกี่ปี มันจะต้องมีวันที่เราผ่านไปได้ อย่าเพิ่งรีบตัดชีวิตตัวเองออกไป บางครั้งเราอาจจะไม่ได้นึกถึงคนรอบๆตัวที่เขารักเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ยังไงก็สู้ๆนะคะ ติดตามเสน่หาสตอรี่ได้นะคะ ทุกวันจันทร์เวลา 6 โมงเย็นที่แอปพลิเคชัน AIS Play และกล่อง AIS Play Box นะคะ